เครื่องมือถัดมานะครับก็คือ Region Tool นะครับ Region Tool เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่มีความสำคัญกับการออกแบบตัว User Interface มากนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สร้าง Frame นะครับผม Frame ก็คือพื้นที่ที่เราใส่ตัว ui ลงไปนั่นเองนะครับ ซึ่งโปรแกรมอื่นเนี่ยอาจจะใช้คำว่า Artboard นะครับ แต่ว่าในตัว Figma เนี่ยเขาจะใช้คำว่า Frame แทนนะครับ เมื่อเราคลิกที่ตัวไอคอนลูกศรลงที่ไอคอนของตัว Region Tool นะครับ ก็จะพบกับเครื่องมืออีก สอง ตัวก็คือ Frame กับ Slice นะครับ เรามาดูกันที่ Frame ก่อนนะครับ เราคลิกที่ Frame นะครับ หรือว่ากดปุ่ม F หรือว่า A ก็ได้นะครับ ที่ในส่วนของ Inspector ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะมีตัวไกด์ขนาดของโทรศัพท์ แล้วก็แท็บเล็ตรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆ ให้เราได้ทำการเลือกใช้งานนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น iPhone แปด นะครับ หลังจากที่เราคลิกที่ iPhone แปด แล้วเนี่ย เราก็จะได้ Frame ขนาดเท่ากับ iPhone แปด มาที่บริเวณตัว Canvas นะครับผม Canvas ก็คือพื้นที่ที่ใช้สำหรับในการบรรจุตัว Frame ต่างๆ หรือว่าตัว Object ต่างๆ นะครับผม หรือว่าพื้นที่ที่อยู่กลางหน้าจอที่เราเห็นเป็นพื้นที่สีเทานะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัว Frame เนี่ยมีค่าอะไรให้เราปรับแต่งบ้างนะครับ เราจะเริ่มจากตัวไอคอนที่เป็น Landscape นะครับ เมื่อใดก็ตามนะครับผมที่ตัว Frame ของเราเนี่ยมีขนาดที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันก็จะ switch จากขนาดที่เป็น Portrait ที่เป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้งเนี่ยไปเป็น Landscape นะครับ หรือว่าถ้าเราคลิกที่ Landscape นะครับ ตัว Frame ของเราเนี่ยก็จะทำการ flip ไปเป็นแนวนอนหรือว่าเป็นตัว Landscape นะครับ ต่อมานะครับก็คือตัว Resize to Fit นะครับผม ซึ่ง Resize to Fit เนี่ยมันจะเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ตัว Frame ของเราเนี่ยมีขนาดย่อหรือขยายเท่ากับตัว Object ที่อยู่ภายใน Frame นะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมลองสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า Frame ของเรานะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ Frame นะครับ ที่ Inspector ทางด้านขวามือนะครับ ผมเลือกที่ Resize to Fit นะครับ พอเลือกแล้วนะครับ Frame ก็จะทำการย่อขนาดลงมาให้พอดีกับตัว Object สี่เหลี่ยมของเรานะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างให้สี่เหลี่ยมตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่สูงกว่าตัว Frame ของเรานะครับ เราคลิกที่ Frame นะครับ แล้วก็คลิกที่ไอคอน Resize to Fit อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตว่า Frame เนี่ยก็จะมีการขยายขนาดขึ้น ให้มีความสูงเท่ากับตัว Object สี่เหลี่ยมของเรานะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของ Resize to Fit นะครับ ต่อมานะครับก็คือ width แล้วก็ height นะครับ เราสามารถที่จะปรับขนาดความกว้างแล้วก็ความสูงของตัว Frame ของเราได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือเรานำเมาส์ไปวางที่ตัว W หรือตัว H นะครับที่เป็นตัว width หรือ height นะครับเราคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นการลดค่าความกว้างนะครับแล้วก็ถ้าเลื่อนไปทางขวานะครับก็จะเป็นการเพิ่มขนาดความกว้างนะครับรวมถึงตัว height ด้วยนะครับ ซ้ายลดขวาเพิ่มนะครับผม ต่อมานะครับ ก็คือคุณสมบัติของการ rotate หรือว่าการหมุนนะครับ การหมุนเนี่ยเราสามารถที่จะทำการใส่ค่ามุมที่เราต้องการลงไปนะครับ หรือว่าเราจะนำเมาส์มาวางที่ตัวไอคอนด้านหน้านะครับแล้วก็ทำการคลิกแล้วเลื่อนมาทางด้านซ้าย แล้วก็ขวานะครับหรือว่าเราอาจจะนำเมาส์เนี่ยไปวางที่มุมบนทางด้านขวานะครับแล้วก็ทำการหมุนคลิกแล้วก็หมุนได้นะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของการ rotate นะครับ ต่อมานะครับก็คือตัว มุมนะครับผมหรือว่า corner radius นะครับไอตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัว Frame ของเราเนี่ย มีมุมที่โค้งนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างผมจะใส่เลขหนึ่งร้อยลงไปนะครับ เราจะสังเกตว่ามุมทุกมุมเนี่ยมันก็จะโค้งเท่ากับหนึ่งร้อยองศานะครับทีนี้ถ้าผมทำการคลิกที่ ตัว ไอคอน Independent Corner นะครับมันจะสามารถที่จะปรับแต่งตัวมุมแต่ละมุมให้มีค่าความโค้งที่ไม่เท่ากันนะครับดังตัวอย่างนะครับ เราก็จะสังเกตว่ามุมแต่ละมุมเนี่ยจะมีความโค้งที่ไม่เท่ากันนะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ที่ตัวนี้นะครับผม ต่อมานะครับก็คือตัว Clip Content นะครับผม Clip Content เนี่ยก็คือการที่จะ ซ่อนการแสดงผลตัว Object หรือว่าวัตถุที่อยู่ภายนอก Frame นะครับถ้าสถานะเป็นคลิกอย่างตัวอย่างนี้นะครับ Object ที่อยู่ภายนอกตัว Frame เนี่ยก็จะถูกปิดการแสดงผลไปนะครับหรือว่าถูกซ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปรับให้ตัวโค้งเป็นศูนย์เท่ากันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมจะลองสร้างตัว Object สี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ Object ของผมเนี่ยก็จะมีความยาวที่เกินจากตัวขนาดของ Frame นะครับ เราจะเห็นว่าไอตัวพื้นที่ที่อยู่นอก Frame มันก็จะ ถูก ปิดไปนะครับผมหรือว่าถูกซ่อนไปไม่ให้เราเห็นนะครับ ถ้าเราคลิกที่ Frame นะครับแล้วก็ นำตัว checkbox ออกนะครับ ในส่วนของตัว Clip Content นะครับเราก็จะเห็นว่า ตอนที่เราเลือกตัว Frame เนี่ยเราก็จะเห็น ตัว พื้นที่ที่หายไปนะครับผมก็คือเห็นทั้ง Object ครบนะครับผม อันนี้ก็คือคุณสมบัติของ Clip Content นะครับ ถัดมานะครับก็คือในส่วนของ ตัว Layout Grid นะครับ Layout Grid เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากก็คือทำให้เราวางตัว Layout ของ Object ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เรากดที่ไอคอนบวกที่ส่วนของตัว Layout Grid ทางด้านขวามือนะครับ เราก็จะเห็นเส้น grid ที่มีขนาดเท่ากับ สิบคูณสิบ นะครับผมซึ่งเป็น default นะครับ เราสามารถที่จะทำการปรับแต่งขนาด grid ได้นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนสีของตัวเส้น grid นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในส่วนของของตัว Layout Grid ตัวนี้นะครับ มันจะมีประโยชน์มากในเรื่องของการออกแบบตัวเว็บไซต์ Responsive นะครับ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็นคอลัมน์นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ คอลัมน์ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าตัวคอลัมน์ที่จะใช้ในการออกแบบตัวเว็บไซต์เนี่ย ตัวรูปภาพหรือว่าข้อความ Object ต่างๆเนี่ยอยู่ที่กี่คอลัมน์นะครับ ซึ่ง default ของเว็บไซต์ก็คือ สิบสอง คอลัมน์นะครับ เรายังสามารถที่จะปรับแต่งให้ตัว grid คอลัมน์เนี่ยมีตำแหน่งที่ชิดซ้ายนะครับ ชิดขวา ตรงกลางนะครับ หรือว่าจะทำให้มันขยายเต็มขนาดหน้าจอก็ได้นะครับ เราสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับ โอเค ต่อมานะครับผมก็คือในส่วนของ fill นะครับผม fill ก็คือการเปลี่ยนสี background ของตัว Frame ของเรานะครับ เดี๋ยวผมขอปิดตัว Layout Grid ก่อนนะครับ เราคลิกที่ตัว Color Picker นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสี background ต่างๆ ของตัว grid ของเราได้เอ้ยของตัว Frame ของเราได้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ fill นะครับ Stroke ก็คือการตีเส้นกรอบนะครับผม เราสามารถที่จะใส่เส้นกรอบได้นะครับ แล้วก็เลือกขนาดความหนาของเส้นได้นะครับ Effect ก็คือการใส่ตัว Shadow นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งค่าต่างๆได้นะครับ ผมปรับเปลี่ยนสีเงา แล้วก็ขนาดของความเบลอได้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Export นะครับ Export ก็คือการ Export ตัวงานดีไซน์ที่อยู่ภายในตัว Frame ของเราเนี่ยออกไปนะครับ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของ Frame นะครับ ต่อมานะครับก็คือในส่วนของ Slice นะครับ Slice เนี่ยเมื่อเราเลือกที่ Slice แล้วนะครับ เราทำการสร้างตัว Slice เข้าไปที่ Frame ของเรานะครับ เราจะเห็นว่า เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสี background ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าจะมีตัวเส้นประขึ้นมานะครับผม พื้นที่ที่อยู่ภายในเส้นประเนี่ยนะครับ เมื่อเรากดที่ตัว Export นะครับ มันก็จะทำการ Export เฉพาะรูปหรือ Object ที่อยู่ในตำแหน่งของ Slice นั้นออกไปนะครับผม อันนี้ก็คือคุณสมบัติของ Slice นะครับ